ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ มาทำงานวันแรกร้านจะคนเยอะไหมนะโอเคที่จอดรถโอ้โห ว่างเป็นร้านผีสิงเลย โอ้ นั่นหวานไงอ้าวสวัสดีหวาน เป็นไงบ้างเขาเอง
เสียงใครวะ อ๋อก้านเหรอ อ๋อสวัสดีเนี่ยเขาทำไก่แบบหลายรสชาติมากเลยเขาอยากให้แกลองชิมดูอะ
โอ
เขาไม่มั่นใจคือแบบไม่รู้ว่าอันไหนมันจะอร่อยหรือเปล่าอ่ะ
้ เขาว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยเอาอันไหนก่อนดีอะ
อืมเดี๋ยวเขาจะแนะนำเมนูให้ละกัน
ได้เลย
นี่นี่นี่มาเริ่มจากตรงนี้อันเนี้ยเป็นไก่ทอดแบบรสดั้งเดิมแบบชุบแป้งทอดปกติ
ตรงนี้ ไก่ทอด โอ้ไก่ทอดต้นตำรับใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค
ส่วนอันถัดมาก็คือไก่แบบว่ารสแบบเขาเรียกอะไรวะ
สไปซี่
รสสไปซี่อ่ะใช่สไปซี่แบบเผ็ดๆอ่ะ
อ๋อนี่คือแกเป็นเชฟเลยเหรอ
ใช่ ใช่แบบเขาไม่อยากจะบอกเลยนะเขาไม่อยากจะโม้เลยว่าแบบเขาทำอาหารเก่งมาก
แล้วไม่มีลูกจ้างเหรอ
ก็ร้านเพิ่งเปิดอะแกคือดูดิลูกค้าก็ยังไม่มีเลยเอาอะไรแบบ
โอ้แล้วเขาทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ลูกจ้าง เอ่อ เขาให้แกเลือกแกจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรือว่าจะเป็นแบบผู้ช่วยครัวแบบว่ามาล้างจานอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก่อน ถ้าเขาเป็นคนล้างจานแล้วใครจะเสิร์ฟอ่ะแล้วอย่างมันก็ไม่มีลูกค้าจะล้างจานทำไม
เออ เออว่ะ เออเออเราจะทำไงดีมีลูกค้า
เอาเป็นว่าเราต้องลองชิมไก่กันก่อนดีไหมว่ารสชาติไก่เป็นไง
ได้ อันนี้แกเริ่มจากอันต้นตำรับก่อน
โอเคได้เลยอืมอืม
เป็นไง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 
อืม
เออนี่คืออะไรเค็มเหรอ
เค็มปีเลยหวาน ใช่
อุ้ยหรือว่าอุ้ยเกินเขาต้องเผลอเอาแบบเอาเกลือใส่ในแป้งแน่เลยเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นแป้งอะแล้วเขาเอาเกลือใส่
เอา <laughs> หวานไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำอันใหม่ก็ได้
เฮ้ ย ไม่เป็นไร อันต่อมา
อันนี้เหรอ
อาจจะอร่อยอาจจะอร่อย
อืมอืม
เป็นไง
อืมเขารู้สึกว่าลิ้นเขาไม่มีความรู้สึกอุ้ย
ทำไมอะ
มันเผ็ดมากอ่ะ
เอ
<gasps> หวานมีน้ำไหมมีน้ำไหมมีน้ำไหม
อเผ็ด น้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำอยู่ไหน
แป๊บนึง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 
โอ้ยมีน้ำไหมเนี่ยโอ้หิวหิวหิว
เออเออ อ่านี่น้ำนี่น้ำอันนี้น้ำนี่น้ำ
ไหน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 หวานจะบ้าเหรอโอเค
เขาให้เป็นถังเลย <chuckles>
โอ้หวานทำไมแกทำไก่เผ็ดขนาดนี้วะเนี่ย
อ่าเป็นไง ก็เขาไม่รู้ว่าหรือว่าเขาจะใช้พริกผิดอีกเหรอวะโอ้ยมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไรอันต่อมาเขามั่นใจมากอันนี้เขามั่นใจมากเขาภูมิใจนำเหนอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันคือไก่บิสกิตที่แบบว่าเสิร์ฟพร้อมบิสกิตแล้วก็เป็นรสบาร์บีคิว
อ๋อกินสิ
ใช่ <chuckles> อันนี้เขามั่นใจมากภูมิใจนำเหนอ
อืม อืม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืมหวานอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะทำกับอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เพราะว่าอันนี้ขายได้นะอร่อยมาก
ดีนะที่ว่า ใช่เหรออุ้ยแล้วอันนี้คือแบบว่าเป็นแบบปกติแบบไม่ใช่ไม่ใส่บาร์บีคิวโอ้ก็คือชิมมาทั้งหมดสุดท้ายผ่านแค่บาร์บีคิวอย่างเดียว
โอเค็มเหมือนอันแรกเลยหวานเนี่ย
อ๋อ โอ้แปลว่าเขาต้องไปทางบาร์บีคิวแน่เลยอะแบบว่าถ้าแบบทำรสแบบดั้งเดิมไปไม่รอดแน่ๆอะ
เขาก็ว่าไงเออหวานแต่ว่าเขาคิดว่ามันบกพร่องอย่างเดียวนะร้านเราอะ
ทำไมอะไก่เค็มไปเหรอ
ร้านเราไม่ใช่ร้านเราต้องไม่มียูนิฟอร์มหวานเนี่ยหวานใส่ชุด
อะ
เชฟมาเข้าร้านกันได้ไงคือร้านเขาอะ
ทำไมอะ เอ้าก็เป็นเชฟอะทำไมอะ
ไม่สนุก ไม่สนับสนุนการใช้ยูนิฟอร์มหวานคือเราจะต้องมี
เอ้า
แต่งตัวของตัวเองเห็นไหมมันเขาก็ใส่เสื้อสีส้มโอเคก็ใส่เสื้อแกไปดิ
เออ แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าแบบเป็นแบบเป็นเชฟเป็นอะไรเงี้ย
ก็บอกไปดิว่าเราคือเชฟฉันคือเชฟเอง
โอเค ก็เดินเข้าไปฉันคือเชฟสั่งมาได้เลยอย่างงี้เหรอ
ใช่ ใช่แล้วหวานแต่นี่
แล้วทำไงกับชุดอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทิ้งเลยเหรอ
ใช่ทิ้งไปเลย
การรู้ไหมว่าแบบโอ้ชุดแพงโอ้โหการชุดมันแพงมากเลยนะเอาจริงเหรอ
หวานเราไม่จำเป็นต้องใช้มันนะ
อืม เออโอเค
มา
เออสั่งตัดแพงมากเลยอะ
ดูชื่อร้านกันก่อนว่าร้านเนี่ยคือร้านของใคร
อืม ไหน
เห็นไหม
ไหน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 
ดูให้เต็มตา
โอ้โหอะไรเนี่ย
ฟรีโต๊ด fried chicken
ฟรีโตสไฟ ชีเกน อะมันเป็นชื่อแกทำไมมีหน้าเขาด้วยอะ
<laughs> ก็
อะไรอะ
ใส่เพื่อให้มัน balance ยังไงก็ด้านซ้ายเป็นหน้าเขาด้านขวาเป็นหน้าแก
อ๋อคือให้สวยแค่นั้นแหม
ใช่คือเป็นตัวประกอบไงคือเป็นตัวประกอบว่า
ทำได้เป็นแบบ ฟรีเกนซี่ฟรายชิคเก้น
ไม่คนขวาตัวประกอบคนซ้ายอะตัวหลักไง
โอ้โห
เอ้ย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 
ได้งั้นอันนี้ไปเองแล้วกันบริหารคนเดียวแล้วกันไปแล้ว
มันไม่หวานร้านเรา <laughs> หาเชฟไม่ได้หวาน
บริหารคนเดียวแล้วกัน
มันมีโบนัสให้โบนัส
ไปแล้ว โอ้โบนัสเหรอโบนัสหรือโดนัทเอาดีๆโบนัสโอเคได้ไป
ใช่ใช่ โบนัส โอเคมา
อุ้ยเดี๋ยวซ่อมร้านให้ด้วยเนี่ยซ่อมฟรีด้วยซ่อมฟรีซ่อมฟรีไป
โอเคมาเรามาพาทัวร์ร้านก่อนดีกว่าหวานตรงนี้มีโอเคตรงนี้มีที่กินชมวิวมีทำไมเนี่ยมีโต๊ะเยอะมากแต่ไม่มีคนนั่งเนี่ย
ใช่ เออ ใช่ ก็ร้านเพิ่งเปิดจะเอาอะไรมากกันอย่าบ่นทีดิ
โอ้มีสวนด้วยแฮะก็ถือว่าตก่แต่งดีนี่แกเป็นคนออกแบบใช่ไหมเนี่ย
ใช เออใช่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 แหละ
โอเคประมาณนี้แหละมั้งไปเข้าไปในร้านกันดีกว่านี่ปิดประตูอัดหน้าเลย
คิดว่าใช่นะ ใช่ เอ้าไหนก็เข้าได้อยู่ดีคือจะบอกให้ว่าชั้นบนน่ะคือสวยมากพูดแค่นี้แหละ
โอ้มีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำ
มันก็ต้องมีห้องน้ำอยู่แล้วอะ
ทำไมมันแคบจังเลยเนี่ยแล้วมันมีแค่แบบ what the แคบมากอ่ะ
<laughs> ก็มันเป็นเพิ่งร้านเพิ่งทำไงถ้าจะทำแบบกว้างขวางเลยมันก็ไม่ได้ไงเพราะแบบเราต้องแบบทำโต๊ะเยอะๆไว้เราค่อยขยายทีหลังก็ได้ตอนที่ร้านมันเริ่มดังคนเข้าเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ ว่าแต่มีชั้นสองด้วยเหรอ
ลูกค้าเยอะ ใช่เพราะเป็นร้านใหญ่ไงก็บอกไปแล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาดูหน่อยสิเอ้ยหวานนั่นใครอ่ะ
เออไม่รู้อะ
โอ้ยมาสักทีนะฉันรอตั้งนานเนี่ย
เออเออ เออ ขอโทษนะคะสวัสดีค่ะเป็นลูกค้าเหรอคะ
โอ้ใช่เลยฉันต้องมานั่งรอตั้ง1 ชั่วโมงแล้วเนาะ
โอ้1 ชั่วโมงเลยเหรอคะโอ้ยแต่เราเพิ่งมาได้ 20 นาทีเองไม่ใช่เหรอ
หวานแล้วทำไมแกไม่รับออเดอร์อ่ะโอ้ยก็คุณผู้หญิงเนี่ยสิฉันเดินเข้ามาก็ได้แต่ติ๊กตอกกันนะ
ไม่รู้เขา เอ้าไม่ใช่ค่ะคือหนูไม่การเขาทำไก่
หวานมาคุยกันด้านนอกเดี๋ยวนี้เลย มาคุยเดี๋ยวนี้
อีฉันจะจำแกไว้ไม่คือการคือเขาอะทำไก่อยู่ไง
หวานทำไมต้องเล่น TikTok เนี่ย
ไม่คือเขาอยู่แต่แบบอยู่แต่ห้องครัวไง
ห้ามเล่น TikTok ในเวลาการทำงาน
<laughs> ไม่เขาอยู่แต่ห้องครัวไงเขาไม่เห็นว่าลูกค้ามาแล้วโต๊ะข้างล่างมีตั้งเยอะทำไมเขาไม่นั่งทำไมเขาต้องมานั่งชั้นบนตอนที่มันแบบไม่เห็นด้วยอะไม่ใช่ความผิดเขาซะหน่อย
ก็ลูกค้าจะนั่งไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องของเขาสิ
ไม่ถ้าเขามาไม่มันเป็นความผิดลูกค้าเพราะถ้าเขามาเขาจะแบบโอ้สั่งอาหารหน่อยครับอะไรเงี้ยไม่ใช่มาเดินนั่งเป๊ะอยู่แบบตั้งชั่วโมงหนึ่งใครจะไปรู้อะ
<laughs> โอ้ยหวานแล้วลูกค้านั่งข้างบนมันก็ไม่ผิดนะหวานเก็บมีดด้วย
เราต้องทำการ
หวาน
ฆาตกรรม
อย่า เดี๋ยวเราจะไปข่าวหน้าหนึ่งนะ เดี๋ยวเข้าไปถามลูกค้าให้
ได้
คุณลูกค้าครับคือขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าคือลูกค้าขึ้นไปนั่งชั้นบนคือแฟนของผมหรือว่าชีฟก็ <laughs> เก็บมีดโอ้ยมันฉันก็อยากชมวิวอะนะพวกแกอะไรผิดที่ไม่มารับออเดอร์ฉัน
ชม วิว อะอ้าว อ้าว
อันนี้ผมขออภัยครับผมนะตอนนี้ผมก็หวานเก็บมีดก่อน
<laughs> แกอยากกินเนื้ออย่างอื่นนอกจากไก่ไหมล่ะ
โอ้มีนิ้วระบางเหรอ
อ้อ นอกจากเนื้อไก่นะคะก็จะมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็พวกแบบ
บานเป็นไฟยังไม่เข้าไม่ไฟยังไม่เข้ามีแค่เนื้อไก่
พวก อ๋อเหรอ <coughs>
<laughs>
ก็มีไก่ค่ะไก่แล้วก็มีไก่แล้วก็มีไก่ค่ะแต่ว่าไก่ไม่เหมือนกันนะคะมีไก่ทอดไก่ชุบแป้งทอดไก่แป้งทอดไก่ป๊อปไก่ป๊อปป๊อปป๊อปไก่ชุบแป้งทอดป๊อป
มีเหรอวะรู้สึกว่าจะมีแค่3 ชิ้นไม่ใช่เหรอไอ้4 ชิ้น
ไม่มันมีเยอะแต่แค่แบบคิด
เอาเดี๋ยวเขาคุยเองดีกว่าหวานก็คือนะครับร้านเราจะมี
ชื่อไม่ออกไง อ่ะโอเคเขาจะอยู่เงียบ
ไก่สูตรปีกไก่สูตรต้นตำรับนะครับแล้วก็มีปีกไก่ spicy แล้วก็มี barbecue chicken biscuit นะครับแล้วก็มีchicken
ๆใช่ใช่
biscuit นะ
ใช่
นั่นฉันเอา barbecue chicken biscuit นะอ๋อโอเคผมโอเคหวานรีบไปทำอาหารเลยด่วน
อืม เออเออเออได้ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวัเอากี่ชิ้นนะคะ
จับมาเสิร์ฟไปเร็วนะคร บ เอามาชิ้นเดียวก็พอละ
อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้อาการจะไป
เฮ้ยไม่หวาน
แกมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่มันเขากินไปแล้วหวานแกจะบ้าหรือไง
อ๋อเหรออ๋อคือแกกัดไปแล้วน้ำลายเลอะใช่ไหมแย่
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแต่เขาก็เลือกถูกนะเลือก barbecue chicken เนี่ยเพราะว่าอันอื่นเค็มหมดเลยไง
บีคิวชิคเก้นเหรอโอ้โหแกโคตรบูลลี่อ่ะไปเสร็จแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เหรออันเนี้ย
ก็นี่ไงก็ถูกแล้วนี่ไง
อ๋อนี่เขาเอาอันเก่าไปทิ้งก่อนแล้วกันจะได้ไม่สับสนนี่ทิ้ง
อ่าโอเคไปเสร็จแล้ว
ไป ไหนเขาเสิร์ฟเองแกเป็นเชฟ
อ่าได้ได้อ่าไปไป
โอเค
อ่าไป เผื่อลูกค้ากวนตีนแกเอานี่ไปเสิร์ฟอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ไก่ไงเออหรือว่าเราเอาเป็นของแถมดีแบบคุณเป็นลูกค้าคนแรกของร้านคุณเอาไปเลยรับไปเลยฟรีปิ๊บ <chuckles> ไปไปไปลูกค้ารอนานละเร็ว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 
โอเคโอเคโอเค
ไปไป
เออ
มาเสิร์ฟแล้วค่ะ
เนี่ยครับมาเสร็จแล้วครับรวดเร็วทันใจนี่หวานลงมานี่
อ้าว <chuckles>
ขอบคุณมากนะโอ้บริการเร็วทันใจฉันชอบฉันชอบอยู่แล้วครับผมแล้วก็คุณเป็นลูกค้าคนแรกของร้านเราเราขอมอบนี่ให้คุณเลย
ค่ะค่ะ เย
นี้่ไม่อะฉันสนใจอาหารมากกว่านะเดี๋ยวฉันขอกินหน่อยสิ
อ่า เป็นไงคะ
โอ้
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยนะฉันว่ามันอร่อยมากเลย
โอ้โฮ อร่อยเหรอ
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะโอเคครับผมนั้นผมขออนุญาต
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ลงมาชั้นล่างก่อนแล้วกันนะครับโอเค
ถ้ามีอะไรก็ กดไก่เรียกแล้วกันนะคะ
โอเคครับโอเคหวาน
โอเคครับไป
เฮ้ยหวานลูกค้าชอบ
เขาบอกอร่อยมากเขาบอกอร่อยมากก็คือแบบไก่ที่ทำมาทั้งหมดสรุปมีแค่บาร์บีคิวอันเดียวที่อร่อย
ใช่ ใช่แต่ว่าตอนนี้เราต้องโปรโมทร้านนะหวานเราจะโปรโมทร้านยังไงดีอ่ะ
อืเขาว่ายุคนี้เนี่ย social มันกำลังแบบว่าเป็นกระแสแบบว่าใช่
โซเชียล
social มันแบบว่าเป็นที่นิยมอะไรเงี้ยในหมู่วัยรุ่นแล้วก็แบบทุกเพศทุกวัย <coughs> ก็นั่นแหละเขาว่าใช้โซเชียล
<laughs> อืม <laughs>
มัน มันน่าจะโอเคอะนะแบบในการโปรโมทอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแกมีโทรศัพท์เหรอ
นี่ไง
ว่าแต่แกเก็บมีดไหนได้ไหมเขาว่ามันน่ากลัวมากเลยนะ
อ่ะโอเคเขาแบบว่าเอาไว้ทวงแบบเอาไว้ทวงไงแบบ
อืม
ใช่อ่ะแกฝากโพสต์หน่อยเดี๋ยวเขาจะโพสต์ของเขาด้วยช่วยกัน
โอเคคือเราต้องถ่ายแล้วบ้านเนี่ยต้องถ่ายหน้าร้านใช่ปะ
ถ่ายรอบรอบร้านเลยมั้ง
โอเคได้เลยนั่นเขาถ่ายชั้นบนแล้วกัน แกก็ไปถ่ายหน้าร้านนะ
ได้
โอเค
ได้
ถ่ายลูกค้าก่อนกันยิ้มหน่อยครับชีสทึบ โอเค
เป็นลูกค้าคนแรกเลยคนเดียว
ใช่ลูกค้าคนแรกเลยอ๋อโอเคถ่าย โอ้โห หวานคือชั้นบนนี้ วิวดีมากเลยหวานเนี่ยเห็นโบสถ์แล้วเนี่ย
ใช่หรอ
กินเสร็จไปโบสถ์เลย
ไปทำไมอะโบสถ์
ก็มันตรงข้ามกับโบสถ์เลยไง
<sighs>
<laughs> โอ
โอ้เค
ยโอเคถ่ายครับฟื้บโอ้โห
ถ่าย
อยากเป็นเจ้าของร้านฉันก็เป็นเจ้าของร้านนี่นะร้านชื่อฉันฮะถ่ายห้องน้ำด้วยดีไหมเนี่ยแบบห้องน้ำสบายมากถ่ายด้วยชืบนี่ถ่าย
ฮึบ
นี่ห้องครัวสะอาดนี่เขาถ่ายห้องครัวเป็นอย่างงี้
โอเคการเราถ่ายเสร็จแล้ว แกถ่ายอะไรไปบ้างเนี่ย
ชึบ ก็ถ่ายหลายอย่างอ่ะ
การเขาถ่ายโปรโมทเขาให้ถ่ายแค่ที่นั่งแล้วก็อาหารแกถ่ายอะไรไปบ้างเนี่ย
เอาไปลงโซเชียลเดี๋ยวนี้เลย
ไหนขอดูซิ โอเคอันนี้สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการแกถ่ายห้องน้ำทำไมเนี่ย
ก็ ห้องน้ำสะอาดไง
เออ โอเคถือว่ามีเหตุผล
โอเค
เขาขอนั่งโพสแป๊บนึงแล้วกันนะ
ได้เลยนั่นเดี๋ยวเขา
เอาล่ะ
จะไปนั่งพักสักหน่อย
เอาล่ะเขาโพสต์เสร็จแล้วล่ะการ
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
<tsk>
ลูกค้านี่นะ
ขอเข้า
เออ
ห้องน้ำหน่อยค่ะขอเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ
เอา
ห้องน้ำค่ะเอาห้องนู้นเลยค่ะ
อยู่ทางไหนคะ
ทางนั้นค่ะทางนั้นทางนั้น เออเออ
นึกว่าลูกค้าหวาน
เออ ไม่ลองเขาอาจจะแบบว่าปวดท้องมากๆก็ได้เขาออกมาเขาอาจจะแบบว่า สั่งไก่นะคะอะไรเงี้ยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเราต้องรอ
มันจะมีคนอย่างนั้นด้วยเหรอโอ
ไม่รู้เพื่อความมั่นใจกันเขาจะมายืนรอตรงนี้เลย
้ เข้าห้อง ที่รักเขาจะตั้งกฎใหม่ก็คือกฎนี้ก็คือถ้าไม่สั่งไก่ห้ามเข้าห้องน้ำ
เขาจะยืนรออย่างนี้
หวานเขาว่ามันเขา
สั่งไก่ไหมคะสั่งไก่ไหมคะสั่งไก่ไหมคะ
ว่าหวานเขาว่ามันน่ากลัวเกินไปนะหวาน
เอาเหรอ
อุ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย
อุ้ย
อ๋อมีอะไรหรือเปล่าคะโอ้ขอบคุณที่ให้ใช้ห้องน้ำนะคะ
เอ่อ ค่ะสั่งไก่ไหมคะ
เออ อันนี้ร้านเปิดใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานเท่าไหร่เป็นร้านไก่ทอดค่ะ
ใช่แล้ว
งั้นลองดูเมนูแนะนำของทางร้านก็ได้ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ถ้าแนะนำก็ผมเลยครับก็ผมเลยผม
การแนะนำ ใจเย็นนะเห็นอันนี้ไหม
อะ อุ๊ย
โอ้โอ้ย
มันจะเป็นลูกกระเดือกแกนี่แหละ
อ๋อไม่
โอเค ไม่เอา
ไปแนะนำเมนูเร็ว
ก็นะครับเมนูเราก็จะมีไก่ต้นตำรับนะครับก็ไก่ spicy แล้วก็บาร์บีคิว ไก่
แล้วก็บิสกิต
บิสกิตใช่แล้วไอประมาณเนี้ยครับ
เอา spicy กับบาร์บีคิวก็ได้ค่ะ
โอเคเลยครับ
โอเคค่ะ
นั่งสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอามาเสิร์ฟให้นะครับผม
อ่
ได้เลยค่ะ
หวานขอเวลาไปจีบลูกค้าไม่ใช่หวาน
า <coughs> อะไร
ปลาหวานเดี๋ยวก็เอามาให้มีอะไรบ้างนะ spicy ใช่ไหม
สไปซี่กับบาร์บีคิว
บาร์บีคิวเอามา
เอาไป
โอเคหยิบมา อุ้ยเปิดประตูหน่อย
เอิ่มไป
โอเค
ยุ่งยากจริง
นี่ได้แล้วครับนี่เป็นบาร์บีคิวนะส่วนนี้ก็เป็น ปีกไก่ spicy เดี๋ยวผมจะนั่งกินกับคุณเอง
การ ยี่นี่เลยค่ะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเรานะคะก็คือไก่ บาร์บีคิวบิสกิตแล้วก็ไก่วิงแซบค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นจะชิมรสไหนก่อนดีคะ
เอาเป็นรสนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะแล้วบอกด้วยนะคะว่าอร่อยไหม
อ๋อได้เลยค่ะ
อุ้ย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 
<chuckles> โทษทีค่ะพอดีมือไกลไปหน่อย
เขาเขาน่าจะหิวน่าจะหิวมาก
อ๋อ หมูหวานก็กินโคตรน่ากินเลยอ่ะ
อืม
โอ้เขากินแบบโอ้
อื ม
อร่อยอร่อยมากเลย
เฮ้ยรสชาติใช้ได้เลยค่ะอร่อยมากเลย
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยดีใจมากเลยค่ะ
มาถึงไก่แล้วครับมาถึงไก่แล้วครับ
อ๋อไก่ค่ะไก่
โอ้ยหวานใจเย็นเก็บไว้ก่อน
อ๋อ เอ๊ยเดี๋ยวงั้นอันนู้นล่ะคะ
อ๋ออันนี้ครับโอ้ยได้ครับเดี๋ยวผมหยิบให้นะครับนี่บริการดีมากๆเพราะว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อๆ อืม อืมอืมอืมรส spicy เผ็ดกำลังดีเลยค่ะโอ้
โอ้โอ้กำลังดี
อ๋อก็แต่
โอ้แปลว่าตอนนั้นแกลิ้นไก่สั้นแน่
ก็มีแอบแบบเผ็ดไปนิดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
ๆอ๋อน่าจะเหมาะกับคนกินเผ็ดมากๆแน่ๆเลยอะ
เออใช่ใช่ใช่คุณเป็นลูกค้าคนที่สองของร้านผมขอมอบรางวัลให้นะครับผมนี่เป็นนี่เลยเอาไว้สำหรับ
ไก่ปี๊บ
เรียกหมานะครับ
ฮะ ไก่ไก่
ไก่
อะไรนะ
เอาไว้เรียกไก่ก็ได้ค่ะเรียกไก่ปี๊บค่ะไก่ปี๊บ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 
ปี๊บ
เอ่อ ก็เอาขอบคุณอ้อ
สนใจรับเป็นน้ำโค้กหรือไม่ครับน้ำโค้ก
เอาอยากได้เป็นน้ำเขียวมีไหมคะน้ำเขียว
น้ำเขียวอ่ะมีไหม
น้ำเขียวแป๊บนึงนะคะสักครู่ค่ะน้ำเขียวนะคะ
ไปเอาในครัวสิหวานเอาในครัว
โอเคโอเคโอเค โอ้โหแล้วน้ำเขียวอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ ย ผมนี่ก็โสดมานานแล้วนะไม่ค่อยได้เจอผู้หญิงสวยๆอะไรเลยนะ
อ๋อ
คนเมื่อกี้ก็เป็นเพื่อนของผมเองนะครับผมนะไม่ใช่แฟน
เดี๋ยว อ๋ออ้าวไม่ใช่แฟนเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับคนนั้นใครก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นลูกย่าผมนะครับ
น้ำเขียวได้แล้วค่ะ
<laughs>
อ๋อโอเคค่ะไหนไหนน้ำเขียว
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะจับผิดค่ะนี่ค่ะน้ำเขียวนะคะ แต่คุณอยากลองชิมน้ำแดงไหมล่ะคะน้ำแดงที่ไม่ใช่ของกินนะคะ
อืม อ่าน้ำแดงอะไรเหรอคะ <chuckles>
อ๋ออ๋อน้ำผลไม้ค่ะน้ำผลไม้
อาอ๋อค่ะงั้นขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยว
<chuckles>
จะไปชวนเพื่อน
ไม่อยู่ต่อเหรอคะไม่อยู่ต่อเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวชวนเพื่อนมาทานร้านด้วยนะคะเดี๋ยวโพรโมตให้ค่ะเดี๋ยวช่วยค่ะ
อ๋อ อ๋อได้ค่ะได้ขอบคุณขอบพระคุณมากค่ะ
โอโอเคค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ
หวานอย่าดุสิ
<chuckles> เมื่อกี้ทำอะไร
ไม่ได้เลยคุยเรื่องลูกค้าไง
เมื่อกี้บอกอะไรเมื่อกี้ไม่ใช่แฟนผมนะครับแล้วเป็นไร
เป็นภรรยาไง
เป็นอะไรเหรอ
เป็นภรรยา
เป็นอะไรเหรอ
เป็นภรรยาไง
ได้โอเค โอเค
อืม
ถือว่า ถือว่าตอบถือว่าฉลาด
ใช่ใช่เขาฉลาดอยู่แล้ว
การตื่นเร็วการ
โอ
การ การตื่นเร็วเร็วเร็ว
้ย
การมาดูข้างนอก
อะไร อะไร
มาดูข้างนอก
ง่วงอ่ะ
เร็วเร็วเร็วดูดิ
อืมโอ้
ลูกค้าเยอะมาก
แกทัวร์จีนมาลงหรือไงเนี่ย
ไม่รู้การแต่เราไปทำดราม่าอะไรไว้บ้างไม่ไม่น่าใช่เร็วมาทำอาหารช่วยเขาก่อน
โอ้ยได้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 
เออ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 
เราต้องไปเสิร์ฟโต๊ะไหนเนี่ย
เออ เออโต๊ะเนี่ยโต๊ะข้างนอกเนี่ยแกไปถามนี้ว่าเขายังไม่ได้ถามเลยว่าเขาแบบจะสั่งอะไรอ่ะ
โอเคโอเค จะทานอะไรกันครับโอมฉันขอไก่ทอดสูตรต้นตำรับวะเนาะขอสองจานโอเคหวานได้ยินแล้วใช่ไหม
ขอทำก่อนแล้วกัน เออได้ยินได้ยินได้ยินกำลังทำอยู่
ต้นตำรับนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวเอาไปให้แป๊บนึงชึบชึบ
โอเคโอเคโอเค
ชึบโอเค
เออ
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเราต้นตำรับเร็วเร็วเร็ว
โอเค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 
อาจจะเป็นพ่อลูกค้าคนนั้นก็ได้นะแบบผู้หญิงคนนั้นนะที่ว่าแบบมาร้านเราอาจจะเป็นคนดังก็ได้นะหวาน
หรือว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่า
เอาเป็นดาราหรือเปล่าเราต้องถามเขาแล้วถ้าเขามา
ได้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 เดี๋ยวเขาวางจานแล้วกัน
อาจจะเป็นคนดังในโซเชียลมีเดียก็ได้นะหวาน
เออ เอาไก่ต้นตำรับใช่ไหมอันนี้ไก่ต้นตำรับไก่วิงแซบ
ใช่ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
ไก่บาร์บีคิวไก
จิ๊บโอเคค่รับได้แล้วครับผมเอ้ยนี่ไงหวาน
ไก่
เด็กผู้หญิงคนนั้นมาแล้ว
ไหนอ๋อเหรอเหรอโอเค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 
มาเร็วมาเร็วออกมาก่อน สวัสดีครับผม
เออ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยคือคุณเป็นใครเหรอทำไมร้านผมมีคนมาเยอะ
อ๋อ
มากๆเลย
นั่นสิ
พอดีลงโพรโมตไปนิดหน่อยอะค่ะแล้วก็อันนี้พาเพื่อนมาด้วย
โอ้โหไม่น่านิดนะคะเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
นั้นเดี๋ย้วผมจัดที่นั่งพิเศษให้เลยนะครับโอเคมาตามผมมา
อ๋อโอเคการฝากด้วยนะเดี๋ยวทำอาหารก่อน
โอเคได้เลยผมจัดที่นั่งสำหรับแขก VIP ไปแล้วครับผมนะเดี๋ยวตามผมมาได้เลย
ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็เป็นเพราะคุณแหละครับขอบคุณมากนะครับนี่ตรงนี้เลยครับผมนี่
ค่ะ
ถ้านั่งตรงนี้นะครับวิวจะแบบหันไปทางโบสถ์นะครับผมนะนี่จะเป็นวิวที่ดีมาก้
อ๋อ โอ
แบบมองโบสถ์
วิวสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่มองโบสถ์เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
อืมวิวดีชอบชอบผมชอบมากเลยวิวแบบเนี้ย
เห็นโบสถ์ไหมวิวดีวิวดีนะ
บรรยากาศดีมาก
ว่าแต่ขออนุญาตสั่งอาหารนะผมนะจะกินอะไรกันบ้างครับเนี่ย
อืมเมนูแนะนำทางร้านมีอะไรบ้างเหรอครับ
อ่ มีเมนูใหม่อยู่นะ เป็นเมนูเฟรนช์ฟรายชีสเพิ่งคิดได้เลยเนี่ยอ่านอินเทอร์เน็ตมา
อืมงั้นขอสามที่เลยเนาะสามที่เลย
โอ้สามที่เลยเหรอ
อาสามที่เลยก็ได้สามที่เลย
โอเคสามที่เลยสามที่เลย
อ๋อโอเคครับผมแล้วเจอกันนะ
ค่ะ
ฮิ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 หวานไม่รู้หรอก ฮ่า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 ว่าแต่ไม่ใครสั่งเฟรนช์ฟรายนะเนี่ย หวานจ๋า
ว่าไง
ขอเฟรนช์ฟรายชีส3ที่นะครับ
เป็นไฟชีสเหรอได้
ใช่แล้วเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟเพิ่มก่อนละกันโอเค
ได้ ได้ได้ได้เอาไปให้หมดเลยอะ
ชึบโอเคได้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  ชึบโอเค ไหนได้ยังเฟรนช์ฟรายชีส
ยังอะ
โอ้ยทำช้าจริงเลยรีบๆทำเลย
ก็แป๊บนึงดีก็มันเป็นอาหารจานใหม่อ่ะ
นี่ครับผมโอ้ยตอนนี้ยังไม่ได้เก็บจานเลยต้องเก็บจานก่อน โอเคเก็บจานละ จึ๊บโอเคต้องมาไว้ตรงนี้ โอเคเก็บจาน ลอยอยู่ได้จานบ้าเนี่ยลอยได้ วางหน่อยดีวางนี้แล้วกัน ได้เนี่ยหวานช้าเหลือเกิน
เฮ้ยกว่าจะเสร็จโอ้เขาไม่เคยทำเฟรนช์ฟรายมาก่อนเลยใช่ปกติทำแต่ไก่ไง
เสร็จแล้วเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเขาวางจานก่อนแล้วกันอ่ะ
โอเคหวานช่วย
สามที่ใช่ไหม
ใช่หวานยกไป2ได้ไหมเดี๋ยวเขายกไป1เอง
อ่ะ เออได้ได้ได้โอ้แล้วอะไรปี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 เลย
<laughs> ไก่ปีกไง
อ่ะ โอเค
มาเร็วมาเร็ว
โอเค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 
อยู่ชั้น VIP นะชั้นด่านฟ้านี่
ได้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 ตรงที่อันั
ได้แล้วคร บ1ที่เป็นไฟ
อุ๊ยน่ากินน่ะ
หวานมาเร็ว
มาแล้ว
อืมโคตรหอมเลย
อยู่แล้วอ่ะใส่ขี้มือไปตั้งเยอะ
นี
<coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่ค่ะนี่นี่นี่ค่ะอ่าเออ
อะไรนะครั่บ
อือ นี่เลยค่ะ
อุ๊ยได้แล้ว
แล้วก็
ว้าว
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ทานให้อร่อยนะคะ
ทานเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เป็นเมนูใหม่ด้วยอ่ะไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าพวกคุณชิมให้ดูหน่อยได้ไหมคะแล้วแบบ
ได้เลยค่ะ
ช่วยแบบ ช่วยติชมอะไรเงี้ย
ใช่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 
อืม
อืม
อืมหอมจังเลย
ทานเลยครับทานเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
อืมๆ
อ๋อได้เลยครับผมนะอยู่ชั้นล่างเลย
เออได้ได้ค่ะได้ได้ได้
ไปเลยๆๆอืม
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงคะเป็นไงเป็น
อืม
เออชีส
อร่อย
ชีสหอมมากเลยค่ะชีส
โอ้โห
อืม
ใครเป็นเชฟครับเนี่ยอยากรู้จังเลย
หมดแล้ว
ผมเองครับผมเองครับ
<coughs> ก็ไม่อยากจะพูด
โอ๊ย
แฟนผมเองครับแฟนผมเองครับ
<laughs> พูดให้มันดีๆนะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
อืมสุด
อร่อยค่ะแป้ง
อร่อยมากเลย
มันฝรั่งนุ่มค่ะมันฝรั่งนุ่มมากเลย
โอ้
ที่รักทำไมเขา
ยดีใจ
ค่ะ
ว่าเฟรนช์ฟรายจานนี้มันแปลก
ว่ะ ตัวลอยแล้ว
ได้หมดแล้ว
เออ
ๆฮะ
เออ
ฮะ
เออ
เอ่อ
เออ
อันนี้คือ
ผม
โปรโมชั่นเหรอครับ
มาสคอต
ไม่อันนี้ไม่น่าใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันวิ่งหนีวิ่งหนี
เออเออเออ
อุ๊ย
ไปด้วยไปด้วย
อุ๊ย
อะไร
ไปเร็ว
วิ่งหนีแล้วทุกคน
คุณลูกค้าคุณลูกค้า
อพยพคุณลูกค้าอพยพครับ
หนีหนีทุกคนหนีทุกคนหนี
ทุกคนอพยพ ผมว่าคุณเราควรไปแอบห้องน้ำนะผมว่าควรไปแอบห้องน้ำเร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเคโอเคห้องน้ำไหนอ่ะ
ห้องน้ำเหรอ
ม
หญิงก็
ทุกคน
า
ได้นะ
รีบหนีทุกคนรีบหนี
โอ้ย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 แอบในห้องน้ำ
เอ้ยห้องน้ำหญิงโรคจิตโรคจิตโรคจิต
โรคจิตบ้าอะไรไม่ได้โรคจิตซะหน่อย
เฮ้ยเงียบเงียบ
มันคืออะไรคะเออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เงียบไว้ก่อน
ไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นเฟรนช์ฟรายใช่ไหมแล้วพวกนี้อะ
โอ้ย หวานทิ้งถังขยะไปเลย
ฮะแล้ว
เอ้ย
อ้าว
ทิ้ง
อะไร
แล้ว
ถังขยะไปหวาน
ก็ไม่รู้
ที่ฉันกินไปล่ะเออ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะมันตายในท้องแล้วไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
อ๋
ใช่ใช่ แล้วหวานแล้วแกไปซื้อเป็นฟรายมาจากร้านไหนเนี่ยทำไมมันกลายร่างได้เนี่ย
เขาไปซื้อกับลุงที่ข้างตลาดนะสิแต่เขาใส่ผ้าคลุมอะไรไม่รู้เขาบอกว่ามันฝรั่งแบบซื้อ1 แถม 10อ่ะก็เลยซื้อมาเลยอ่ะ
แถม10โอ้ยนี่เสียงไอ้อะวายด้านนอกด้วยหวานทิ้งไฟก่อนแล้วกัน
ทิ้งนี่รออะไรอ่ะ
แล้วคนออกไปดูเลยไหม
นั่นมันน่าจะกินคน
แต่เพื่อนคุณอีก2คนหายไปไหนเห็นหายในห้องน้ำนานแล้วเนี่ย
โอ้คนอีกคนนึงไม่รู้ไปไหนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจริงไอ้นี่หรือเปล่า
เอาไงต่อ
ไม่รู้อ่ะเรานับ1 ถึง 10ไหมแล้วก็เดินออกไป1 2 3 4
<chuckles>
เอาเปิดเลยดีกว่าไม่ต้องนับถึง 10หรอก
ไหน
เอาคุณเบต้า
อุ้ย
ใจ
อุ้ย
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยนี่แก
ดีนะ
มาได้ไงอ่ะเอาแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรปะ
ไม่รู้แล้วแต่ว่าโดนหายไปแล้วอ่ะ
เอ้าสงสัยน่าจะวิ่งหนีไปแล้วโอ้ลูกค้าหมดร้านเลย
โอ้
ยังไม่ได้เงินเลยอ่ะแล้วปีศาจเป็นไฟอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นปีศาจเป็นไฟเหรอ
ไม่รู้แต่หน้าเหมือนเป็นไฟเลย
ไม่รู้อ่ะแต่มันเกิดมาจากเฟรนช์ฟรายไม่ใช่เหรอตรงจานคุณโดนอ่ะ
ไม่รู้แต่ทุกคนต้องช่วยกันกำจัดมันนะ
ทำไงล่ะ จับมันลงโทษเหรอ
คุณเจ้าของร้านลองขึ้นไปดูด้านบนไหมครับ
ด้านบนเหรอ
ทำไมเหรอคะ
ใช่
หรือว่าเขายังอพยพกันไม่หมด
โอ้ย
อะไรอ่ะ
มันอาจจะอยู่ข้างบนอยู่หรือ
มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน
ไหนไม่เห็นมีเลยโอ้ย
โอ้ยหวานลงมาก่อนลงมาก่อน
โอเค
อุ้ยเบต้าเราไปกันเถอะ
มันยัง
ไม่อย่าเพิ่งโอ้ย
เราต้องช่วยกันกำจัด
เราต้องช่วยมันกำจัดมัน
คุณฟังผมนะ
กลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วทำไมเราต้องมาช่วยกำจัดด้วยล่ะคะ
ตัวใครตัวมันความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
จริงค่ะ
เอ้า
ขอให้คนสองคนโชคดีนะคะ
การมันมาแล้วนะการ
หวานเขารู้วิธีการชนะมัน มันเป็นอาหารเราก็ต้องกินมันไง
กินเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วแกกินเก่งมากแกกินไปเลย
ช่วยกันกินสิ
ได้เลยนี่นี่งำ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  เอ้า
เป็นไง
เอ้าหมดแล้วนี่
หมดเลยการอย่าบอกนะแกกินกระดาษเข้าไปด้วยอ่ะแขนขาแกไม่เหลือเลยใช่ไหมเนี่ย